ข้อมูลเยอะนะเพียงแต่ว่าบางข้อมูลบางส่วนเขาไม่ได้เอาออกมาในรายการด้วยซ้ำคุณก็ต้องคิดให้ดีว่าถ้ามันมีการไปสืบกันอย่างเงี้ย สมมตินะว่าคุณสมมติคุณสิตางเขาโดนตัวคุณสตางเขาโดนฟ้องอย่างเงี้ย ถ้าเขามีข้อมูลเด็ดเยอะซึ่งเขาอาจจะได้จากพี่หนุ่มหรือจากคนที่แบบ ส่งไปให้เขาอะไรแบบเนี้ยแล้วมันต้องยิ่งแบบไปมีการไปสืบพยานการมีการเอาข้อมูลหลักฐานขึ้นมา แสดงอย่างเงี้ย ได้จะคุ้มเสียไหมคุณต้องคิดให้ดี คุณต้องคิดให้ดีนะคะ ฟ้องอ่ะมันฟ้องได้หมดแล้วทุกคนมันมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ทางศาลใช่ไหมแต่ว่าคุ้มไม่คุ้มคุณต้องคิดให้ดี มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มีมูลหรือว่ามันเป็นเรื่องกล่าวหาลอยๆซะทีเดียวนะการที่พวกคุณไปนั่งกันอยู่ในรายการวันเนี้ย ในหลายๆส่วนซึ่งสคบยังไม่ได้เดินเครื่องนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้เดินเครื่องเพราะว่าผู้เสียหายเพิ่งจะไปร้องเรียนนะ เข้าใจไหมมันไม่ได้จบแค่ว่า คุณขายทองจริง และมีคนไปว่าคุณทองปลอมแค่นั้นนะมันมีรายละเอียดในเนื้อหาเนี่ยเยอะ เกี่ยวกับการที่ก็อย่างที่พี่หนุ่มพูดนั่นแหละที่พี่หนุ่มบอกว่าพี่ไม่ได้จะมากล่าวพี่ไม่ได้กล่าวหาว่า คุณน่ะ ผมไม่ได้กล่าวหาว่าคุณน่ะ ขายทองปลอมนะแต่พี่หนุ่มตั้งคำถามถึงประเด็นที่คุณแบบอะไรว่าไม่อยากพูดเองอ่ะ อันนี้ดีมากพี่หนุ่มเตือนสติดีนะดิฉันชอบว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันยกเป็นข้อต่อสู้ได้นะ เนี่ย เรื่องเนี้ย พี่หนุ่มบอกว่าผมไม่ได้มองว่าคุณขายทองปลอมแต่ผมกำลังมองเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อพี่หนุ่มก็พูดแบบนี้นะคะ การที่ชาวบ้านเขาสนใจเรื่องทองเขาสนใจว่าร้านนี้ถูกกว่าแล้วเอาไปขายที่ร้านอื่นได้แพงกว่าเรากำลังเล่นความรู้สึกของมนุษย์ ยิ่งคนยากจนไม่มีเงิน เนี่ยเรื่องนี้ เรื่องโฆษณาชวนเชื่อ คุณคิดว่าคุณจะหลุดไปจากเรื่องนี้ง่ายๆไหมคุณก็ไปชั่งใจดูเอาถ้าคุณแบบจะไปเล่นเรื่องคุณจะไปฟ้องคนนั้นคนนี้นะ คุณก็เหนื่อยเรื่องนี้แหละที่ฉันบอกเลยคุณก็เหนื่อยเรื่องนี้แหละ เรื่องการโฆษณาชวนเชื่อสินค้าคุณวันนี้ที่สคบพูดดีมากเลยนะ เจ้าหน้าที่ที่เขาพูดเขาบอกว่าแม้แต่การที่คุณจะแบบให้ของแถมให้อะไรกับลูกค้าโดยหลักจริงๆนะโดยหลักระเบียบจริงๆอ่ะ คุณจะต้องระบุมูลค่า ของสินค้าที่คุณจะแถมเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าจริงๆของที่คุณแถมอ่ะ มันมีมูลค่าเท่าไหร่ไอ้ที่คุณมาอ้างว่าคุณแถมนู่นแถมนี่ให้เยอะแยะเนี่ย เพื่อให้คนน่ะเขาได้แบบ ได้มีข้อมูลในการตัดสินใจคำถามคือคุณบอกหรือเปล่า ไอ้ของที่แถมแถมแถมไปอ่ะ ได้บอกมูลค่ามันไหม เวลาคุณดูรายการโหนกระแสคุณต้องจับประเด็นนะเอาความรู้จากประเด็นที่เขา พูดกันในรายการ แง่มุมเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอ่ะ ดูให้จบแล้วหาประโยชน์จากแง่มุมพวกนี้คุณจะได้ประโยชน์ เพื่อที่ว่า ถ้า ในฐานะผู้บริโภคอ่ะเวลาคุณซื้อของคุณซื้ออะไรคุณจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบ คุณจะได้ไม่ถูกเอา เปรียบค่ะ เพราะว่าคุณมีความรู้ คุณมีความรู้แล้วไงคุณจะได้รู้ว่า ทองที่เขาขายเป็นทองประเภทไหน ราคาที่เขาตั้งเขาขายอ่ะ แพงเกินความเป็นจริงไหม อะไรไหม ถ้าคุณมีความรู้คุณก็จะแบบ มีอะไรสำหรับการตัดสินใจไงแต่ถ้าไม่รู้เลยไม่มีความรู้เรื่องทองเลย เห็นแค่ว่าเขาลดคนส่วนใหญ่ที่แบบ ไปกดซื้อกด F กันนะของออนไลน์อ่ะ ไม่ได้สนใจแค่อะไรเลย พอฟังแค่ว่าราคาปกติเท่านี้ลดเหลือเท่านี้สมมติปกติขายอยู่ 70,000 วันนี้มาจัดโปรลดราคาให้เหลือ 30,000 มึงก็ตาโตไป F แล้วกันแล้วเงี้ยมึงจะว่าไง มึงก็คิดโอ้โคตรถูกเลยแม่งได้กำไรเห็นเนี่ยมึงไปกด แต่มึงไม่ไปดูว่าต้นทุนจริงๆต้นทุนจริงๆของสินค้าที่มึง F มามันถึงหมื่นหรือเปล่า <laughs> แล้วมึงก็ไป F กัน แค่เขาบอกว่าโอ้โหลดจาก 70,000 เหลือ 30,000 ใช่ไหม มันถึงโดนต้มกันได้ง่ายไง สนใจแค่ส่วนลดแต่ว่าไม่ได้สนใจคุณภาพของสินค้าว่า กับสินค้าที่ได้มา ราคามันจริงๆมันอยู่แค่ที่เท่าไหร่ ความโลภจะโทษใครนั่นแหละ นั่นแหละ คุณโลภคุณจะโทษใคร ส่วนหนึ่งต้องโทษเราด้วย เราไม่แบบศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนโดยเฉพาะซื้อทองมันต้องละเอียดนะคะเงิน 80,000 90,000 โอ้ย โอนกันไปได้ยังไง โอนกันไปได้ยังไงง่ายขนาดนั้น 30,000 40,000 เงี้ยโอนไปได้ไง บางคนหมดเป็นแสนๆเลย
เขาปกติ ไม่คือกว่าจะคอมเมนต์ขนาดนั้นไปได้ยังไง
อย่าไปฟังแค่ว่าเขาลดแล้วก็แบบซื้อเลย คนส่วนมากซื้อทองก็เอาไปขายใช่ค่ะร้อยทั้งร้อยอ่ะ คำว่าซื้อทองอ่ะก็คือคิดว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้มีตังก็ซื้อไว้ก่อนแล้วเก็บไว้เดี๋ยวต่อไปยังไงมันก็ราคาขึ้นใช่ไหม
ใช่พอมันหยิบที่ทำให้ปกติ
ร้อยทั้งร้อยคนอ่ะ เนาะ คนเราอ่ะร้อยทั้งร้อยคนเวลาซื้อทองอ่ะ เราก็จะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราพอมีตังเราก็ซื้อเก็บไว้เดี๋ยวมันก็ยังไงมันก็ขึ้นอ่ะ มากน้อยยังไงมันก็ต้องขึ้น สรุปเป็นไงเอาไม่ขึ้น